สวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ
จ้า สวัสดี
โอ้เสียดายน้องวดก้อนให้
อืม
ก้อนเลขออกหนึ่งหนึ่งสี่
อืม
ไปออกเพื่อนบ้านเต็มๆเลยหนึ่งสี่วันนั้นน่ะ
อืม เพราะแม่นอยู่ อั่น มา มาสัมภาษณ์วันพฤหัสติ
อืมมันจะไรล่ะ
ออกวันศุกร์เนาะ
เออ
แม่น ออกวันศุกร์
ออกหนึ่งหนึ่งสี่ไหมออกหนึ่งสี่ไหมวันนั้นไหม
อืม
แม่เลยคนนึงเขาคักเขาแน่เลยเขียวน้อยตอนนั้น
อืม แล้ว
บ่ได้เลยบอกเลขไงทำมันบอกเลขเล่าก่อน
อืม
เสียดายว่าซั่นนะครับ
อืม
วันนี้ก็เลยมาตามให้หาออกเลขไงออกไงหาเล่าวันหาเดี๋ยวไปเที่ยวฟังเล่าวันนั้นพุธนี่นะ
มื้ออื่นนี่ติ
เรื่องนี่แหละเดี๋ยวมาตามความฝันแม่เขียวน้อย
นั่นล่ะ
คือได้ยินว่าสำบายเลย
โอ๊ย อั่น มันก็เป็นมื้อเช้านี่ล่ะ มื้อคืนนี่ฝัน
เด้
ฝันว่าเจ้าของตาย
เอา
ตายนี่ล่ะ ตายจัดงานศพอยู่นี่ล่ะ
อยู่บ้านนี่บ่
เออ อยู่บ้านนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ อั่น แม่ อั่น ในตายแล้วนอนอยู่ในโลงแล้ว แต่ว่าก็คือจั่งมารับรู้รับเห็นนี่แหม ก็สิเป็นวิญญาณล่ะเนาะ
ครับ
แม่เลยว่าเทิงเพิ่นนั่งเฝ้าโลงเนาะ เทิงเพิ่นไห้ ซื้อเอาโลดนั่นเลขอยู่ข้างโลงมันน่ะเพิ่นว่า
ครับ
มันเลยเป็นแปดห้าสอง ข้างโลงมัน
อืม
ก็บ่รู้ว่าแปดนี่เขาเจ้าเอาอิหยังใส่ เขาเจ้าเขียนไว้ข้างโลงบ่รู้ว่าหมายความว่าจั่งใด เพิ่นจั่งเขียนว่าแปดห้าสอง แต่ว่าอายุเรานั่นห้าสิบสองแม่นบ่
ครับ
ที่จริงเพิ่นน่าสิเขียนแต่แค่ห้าสองห้าสามไปจั่งซี้เดะ
อืม
คันเพิ่มให้ปีหนึ่งก็สิเป็นห้าสามเนาะ
ครับผม
แต่ข้างโลงน่ะมันสิเป็น คือแม่นเลขแปดน่ะมันสิเป็นเลขสาม แต่ว่า แต่ว่า อั่น เดี๋ยวบ่เห็นชัดชัดซื่อซื่อคือมันสิเป็นสามห้าสองกับแปดห้าสองไปจั่งซี้
อืม โอ้เรื่องอืม
เออ
ตัวเห็นเองบ่
เออ ไปยืนเบิ่งคือจั่งเป็นวิญญาณเจ้าของนี่ล่ะ
อื
ไปยืนเบิ่ง
ม
แม่เลยว่านั่นเลขอยู่ข้างโลงมันน่ะซื้อเอาโลดว่าซั้น เพิ่นชี้ไปชี้ไป
อืม
แต่ว่าปากน่ะเพิ่นว่าแปดห้าสอง
เออ
แต่ว่าอยู่ในข้างโลงน่ะมีแต่ห้าสองอันเดียวเดะ แต่ว่า
อืม
ปากเพิ่นน่ะว่านั่นแปดห้าสองเพิ่นว่า
เออก็เรียกว่ามันจะยันเป็นสามก็ได้
เออ สามกับแปด
สามก็เป็น อืมอ่าตัวเดียวกันพร้อมกันหรอวะ
แม่น อือ
แต่ว่าเป็นตัวกันเนาะ
แม่น กันไว้
สามหาสองเป็นตัวกัน
เออ
แปดหาสองเนี่ยตัวยุโรง
อือ
อืม
นั่นแหละ
อายุมีเขียวหน่อยก็
ห้าสิบสอง
อายุสองปีพอดีเลย
เออ เป๊ะเลยวันที่หนึ่งนี่ มื้อหวยสิออกนี่
อืม ครับ
ห้าสิบสองเต็มเลย
พศเกิดพศ
สองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้าเอ้าเอ้าสองห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้าเออ นั่นแหล้ว
เอาขึ้นเปียกเลยนะเออเปียกเลยเนาะ
บ้าน เออ บ้านเลขที่ที่จัด
เออว่าเขาว่าจะเขียน
งานศพก็สองสี่สี่
เราเขียนในเรื่องเอาซี
บ้านเลขที่คือบ่ บ่ตัวแดงแดงเขียนน่ะ
อืม อืม
สองสี่สี่
วงไหนก็แล้ว วงวันเลขที่เนาะ วันเลขที่ได้พี่น้องวงกันหน่อย อืมเอาสองวงเลยล่ะ
นั่นแหล้ว ถ้าผู้ใดอยาก
อืม
อยากเอาศูนย์ใส่ก็อยากเอาศูนย์แหล้ว
โอ้ฝันว่าเอ้ยตาย
ตายศูนย์เนาะ
อืมอืมอืม ถึงจะเป็นอายุเพิ่มศูนย์ก็ได้ศูนย์ห้าสองก็ได้แล้วแต่พี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าเอาเอาที่คุณแม่เอาแม่ท่วงเนาะ
แม่ แม่ท้วง แต่ว่ามันก็มีเลขห้าสองตัวเดียวล่ะอยู่ข้างโลง เพิ่นเลยว่านั่นซื้อเอาโลดอยู่ข้างโลงมันนั่น แปดห้าสอง เพิ่นว่าจั่ง แม่ก็เลย
อืม
จิ้มเอาลอตเตอรี่ใบหนึ่ง <chuckles>
ครับ
แล้วก็ศูนย์ห้าสองใบหนึ่ง
ซื้อแล้วซื้อได้เป๋าตังค์
เออ อยู่ในเป๋าตังแล้ว
อ๋อเพิ่นซื้อแล้วเด้อนะครับ ถือว่าฝัน
แปดห้า แปดห้าสอง
ฝันลักษณะนี้ฝันที่แข็งแรงอายุยืนตัวนี้
เฮ็ดจั่งบัดตื่นขึ้นมาแล้วหายคอแหบคอแห้ง
ฝันว่าของ
ขี้มูกไหลหายใจก็บ่ออก
อ๋อแปลกเนาะ
<chuckles>
ฝันแล้วของก็ว่าไข่อีหลี
เอ๊ะ แม่น เป็นไข้เลยบัดนี้แหม
อืม
ฝันว่าเจ้าของตายเมื่อคืนน่ะ ยามมื้อเช้ามาเป็นไข้เลย
ครับผม
แม่นเป็นจั่งซั้น
ตัวเลขไม่เขียวน่ะก็ว่าเห็นอยู่ข้างโลงนี่ล่ะในฝันนี่ของเห็นเองเนาะแต่ว่าแมนผู้ท่วง ท่วงแปดห้าสองแต่ว่าเลี้ยวเห็นนี่เห็นเลขห้าสองตัวเดียว
เออ ห้าสองตัวเดียวแต่ว่าแม่ว่านั่นอยู่ข้างโลงมันนั่นแปดห้าสองเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ อืมครับผม จัดบ้านเลขที่จัดอยู่งานอยู่บ้านเลขที่สองสี่สี่หมู่สาม
อืม
พศเกิดกับสองห้าหนึ่งห้าเด้อนะครับ
อืม
เป็น แนวทางของแม่เขียวน้อยในงวดนี้เด้อนะครับ ฝันเมื่อใดเนี่ย
มื้อคืน
ฝันเมื่อคืนล่าสุด
แม่น
เอ้าฝันแต่งไว้เถอะ
ฝันมื้อคืน ไคตั่วหวา
เออฝันฝันมาปุ๊บบ่แม่
เออ มันก็ โอ๊ย ปกติก็บ่ฝันเดะ จั่งใดก็
เออ
เอ้า คันพอแต่ฝัน อั่นปุ๊บ
หมอรวยมาโลด
หมอรวยมาโลด
แปลกเลยเนาะเนาะ
เออ พอสมมุติว่าฝันยามคืนจั่งสิมาโลดแหมยามมื้อเช้าแหม
อืม
จักเป็นจั่งใด
เออมือใดก็น้ำนั่นเนาะ
อือ เป็นจั่งซั้นบุ
สิ้นมันถือกันได้ดอกเอ้ย
อือ
แต่ว่าก็อย่าลืมเพื่อนบ้านมืออื่นเด้อนะครับอันนี้อาจซื้อก้อนก็ได้ เพราะว่างวดก้อนเพิ่นให้มาหนึ่งหนึ่งสี่
แม่น
มันก็ออกเพื่อนบ้านนะครับเนาะ
อืม
วันนี้ก็พี่น้องลองไปเบิ่งลองไปเล่นเพื่อนบ้านเบิ่งเด้อนะครับ นี่แหละครับในความฝันของมีเขียวน้อยในงวดนี้ก็เห็นอยู่ข้างโลกนี่แหละนะครับแม่เป็นผู้บอกว่าแปดห้าสองนะแต่ว่ามีเขียวน้อยเห็นเองนะห้าสองตัวเดียว
นี่แหละบ่เห็น แม่น
แต่ว่าเพิ่นว่ากันสามห้าสองเนี่ย
เป็น เป็นวิญญาณมายืนเบิ่งเจ้าของนั่นล่ะมายืนเบิ่ง
อืมเป็นวิญญาณของเบิ่งเบิ่งงานของความ
เออ นั่นล่ะ
เออฝันแปลกเลยเนาะ
นั่นแหล้ว
พอซอกเกิดก็สองหาหนึ่งหาเด้อนะครับก็มาตรงสองหาคือกันอีกนะครับ ก็ลองเบิ่งตัดสองหาหนึ่งหานำเนี่ย
อืม อืม มาตรงสองห้า เรา เราอั่น
อืม
เราก็วง อั่น
ครับ
สองห้า
เออวงสอง
ไว้
สองหาพี่น้องนำเนี่ยเนาะเนาะ
นี่แหม
อืม
นี่แหมเราวงไว้นี่
อืมอืม
เราก็วงแดงแดงไว้ว่ามันตรงกันกับ
เออ
อายุพอดี
ว่าอายุก็เขียนอยู่เนี่ย
อืม
เขียนอายุอยู่ อายุเขาก็เขียนเดียว
อืม
ห้าสอง อืม นะครับก็แปลกแปลกแปลก ฝันแปลกแล้วใครพร้อมหมดแล้วนะครับ
อืม ยามเช้ามาเป็นไข้เสย
เอ้า เพิ่นก็บ่รู้แต่ว่าวันนี้เสียงหมอรวยคือเฮ้อเฮ้ออยู่
เออ
ยังเงียบกิ๊บ
เลยได้ ได้นอนแล้วกินยาแล้วกินยาแล้วเลยนอน
อ่า ครับ เอารอบมันเด้อพี่น้องนะครับฝันสิตะเก่าก็ ฝันต่ออายุของแล้วก็ แต่สิมีโชคแล้วตะเก่าเนาะ
สิฝาก
อืม
สิลองซื้อเบิ่งอยู่
ซื้อในเว้น
ฝากซื้อแหน่มื้ออื่น
เออเออ ไปซื้อเลขเพื่อนบ้านเนาะ
อืม
ไม่ลองมันนี่เนาะแปดเนี่ยว่า
นั่นแหล้ว
หาสองหาหนึ่งเนาะท่านเนี่ยเนาะเพราะหลายตัวได้เลย
อืม
เลขบ้านก็เรียกง่ายแต่ว่าเลขเบิ้ล
นั่นแหล้ว เป็นเลขเบิลเนาะ
อืม ครับ ก็นานล่องเนาะ
อืม
อืม
ว่า ซื้อตัวเพิ่นเว้านั่นล่ะแต่ว่ามันมีตัวเดียว
ครับ อืมแต่ว่าเห็นแต่ชัดนี่หาสองตัวเดียว
เออ ว่า
เลขแปดไม่เห็น
แม่นว่าตะ อั่น ว่าอิหยังเกาะ ม มรณะมื้อนั้น
ครับ
อายุเท่านี้นะ นั่นล่ะ
อืม
ที่เพิ่นเขียนไว้ข้างโลงว่า
ครับ
อายุห้าสิบสองปี แม่เลยว่า
อืม
อั่น นั่นน่ะซื้อ ซื้อเอาโลดอยู่ข้างโลงนั่น เพิ่นเลยชี้ไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ข้างโลงมันนั่นแปดห้าสองเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นว่า แต่ว่าเลขมันหั้นเป็นเลขห้าสองตัวเดียวอยู่ข้างโลง
ครับ
อืม
ตัวใหญ่นี่ก็ ซื้อเป๋าตังไว้แล้ว
แม่น ซื้อบ่ทัน
ซื้อตัวเลยตัวเป๋าตังเฮา
ซื้อแปดห้าสอง
โอ้สิบแปดห้าสอง
กับ ศู ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
อืม
อืมฝากหา
กับสามห้าสอง
สามห้าสองโอ้นี่ซื้อดักไว้แล้วเนาะ
อืม แม่น
อีบอกมานี่คือซื้อก่อนแล้ว
นี่เราซื้อมื้อเช้านี้ <laughs> บัดนี้มัน มันเปิดบ่ได้
<laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยนะครับ
อืม
บ่ท่านไม่เขียวหน่อยเด้อนะครับเฝ้าจับหาจับจองนะครับ
จั่งใด
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็มีสลากกินแบ่งหกตัวนะครับ
เออ
สลากกินแบ่ง
เอ็น สาม แหมจั่งใดสิ
เอ็นสามก็มี
บ่ อั่น ซื้อในเว็บเฮ็ดเป็นบ่
มันมี เอ็น สามเว้ยวันเฮา ในเว็บซื้อบ่ได้
แม่นอยู่ เพราะ
ซื้อมีแต่ย่างตลาดรอเฮาเนี่ยผมเช็คของแล้ว
เขาเขาว่าต้องไปสแกนร้านมันซะก่อน
เออเออไปซื้ออยู่ย่างตลาด
จั่งสิซื้อได้ว่าซั้น ต้องไปสแกนเอาร้านเขาจั่งสิซื้อในเว็บได้
เต้เอ้าเป็นซั่นบ่
เนี่ยมันมีอยู่ เออ นี่ตัวเบิ่ง
เอามาบ่ได้เบิ่งเด้อของเนื้อแต่ว่าต้องไปซื้อแต่อยู่หั่น
บ่ ตัวกระเป๋าตังมาเบิ่งมันมีอยู่
อ
มันมีบอืกวิธีบอกอยู่
ม ครับ
นั่นล่ะ
โอ้แบบไปเว้ยเขาว่าให้เขาไปสแกนเอาร้านเขาก่อน
เออ สแกนแล้วเราจั่งสิมาซื้อใน อั่น จั่งซี้ได้
โอ้แต่ว่าเขาต้องซื้อจากพันจากเขา
อืม
คือพันจากตัวแทนเขา
แม่น
อืมย่างตลาดเนี่ยตัวแทนมัน ผมไล่เช็คแล้วเราเนี่ยเขาบ่มีเด้
เมกก็บ่มีติ
บ่มีพูดอยู่สารสขัน
อืม
กับย่างตลาดสองหม่องแถวเฮาเนี่ย เอาสำหรับนะพี่น้องเอาสรุปนะครับว่างวดนี้นะครับ แม่เขียวน้อยเด้อนะครับ ฝันว่าของตายนะครับ ตายอยู่บ้านเลขที่สองสี่สี่หมู่สามนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ท่วงว่าอายุมันซื้อซื้อเลขข้างโลกมาเลยเพิ่นว่า
แม่นซื้อเลขข้างโลงมันโลดนั่นว่าซั้น
เออเพิ่นว่าแปดห้าสองนะครับ แต่แม่เขียวน้อยเห็นของน่ะนะเป็นวิญญาณเดี๋ยวเห็นเลขอยู่ข้างโลกของน่ะเป็นเลขห้าสองตัวเดียวเนาะเอ้ยเนาะ
อือ เลขห้าสองตัวเดียว
วันนี้เอ้ยก็เลยซื้อในเป๋าตังไว้ว่าแปดห้าสองสามห้าสอง แล้วก็ศูนย์ห้าสอง
แม่น
พ่อซอกเกิดขึ้นสองหาหนึ่งหาเด้อนะครับ บ้านเลขที่ก็สองสี่สี่หมู่สามแล้วพี่น้อง ก็เป็นแนวทางของแม่เขียวน้อยในงวดนี้เลข
เอา
ฝันดีดีพี่น้องฝันว่าของตายนะครับ ก็อาจจะเป็นโชคเป็นชัยเพิ่นก็ได้นะครับซอยอายุนะครับ ฝันแบบนี้
เอาศูนย์
สิอายุยืน
ศูนย์ห้าสองมันคือบ่มีนั่นน่ะ
อืม
นั่นเด้ ซื้อไว้
โอ้
บ่ได้นั่นล่ะ
อืมจะซื้อหาหาสองด้วย
เออ เอาแม่
มันเป็นศูนย์เรียกผิดแล้วเจ้าเอาได้ตัวที่เขา
บ่แม่นศูนย์
เอานะครับขอให้โชคให้มานะแม่เขียวน้อยในวันนี้เด้อนะครับ
นี่ล่ะ
ขอบคุณแม่เขียวน้อยอะไรพอสบายกันว่าเราก็ฝันสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง ก็ลองไปเพื่อนบ้านก่อนเด้อพี่น้องนะครับก่อนที่ซื้อรัฐบาลไทย
มื้ออื่นนี่เนาะ
เอาครับโชคๆมันๆสุขสุขคนสวัสดีครับ
แปดห้าสองเบิ่งโลดมื้อ